มีไม่มี
นั่ง
ข้างๆมา
<laughs> นั่งดิ เยอะ สวัสดีค่ะ ใครรองานกางเกงขาสั้นลำลอง นะคะ ลูกค้า ขาสั้นผ้ายืดนะ polo short polo short ป้ายนี้เขียน polo short นะคะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ใครโทรมา วางเลย วางเลย โอเค ขาสั้นผ้ายืดแบบนี้นะคะ ลูกค้าชายหญิงรวมกัน รุ่นนี้ 45 กิโลไนกี้ค่ะ 3,000 บาทนะคะ ลูกค้าผ้าสะอาดนะคะ ตัวนี้ขายหลายล็อตแล้วหมดไปหลายล็อตแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นล็อตใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ใครรออยู่จัดได้เลย
มาแล้ว
ลูกหนึ่งนะลูกค้าจำนวนตัวนะคะ เยอะมากๆเท่าไหร่วะลืมละ300ถึง300กว่าเลยป่าวะ
ประมาณ200 300
มันประมาณ300ตัวนะคะ ป้ายห้อยค่ะ ต้นทุนตกตัวละไม่กี่บาทลูกค้า10 บาท10 บาทถึงป่าวะ เนี่ยค่ะ เป็นขาสั้นผ้ายืดน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ชายหญิงรวมกันนะคะ คละไซส์ ใส่ลำลองสบายๆนะคะ ผ้ายืดนิ่มแต่ตัวนี้งานสะอาดนะ มากี่ลูก น่าจะประมาณเท่าไหร่วะเลย
20
20 กว่า มาแค่20 กว่าลูกเองค่ะ ใครจะเอารีบสั่งได้เลย ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลย ใครเอาลูกใหม่นะคะ ได้มาแค่20 กว่าลูกนะคะ เกงยีนขายาว มีคุณพี่เกงยีนขายาว เบอร์ 1 6,900นะคะ ฟิลล่าค่ะ ตัวนี้ฟิลล่า โอ้ยงานสะอาดลูกค้าดูสีขาวดิ โอ้ย เลโก้อันเนี้ย เลโก้เนาะ คุณพี่หนูไม่มีเสื้อเด็กอ่ะ พี่ถามหนูทุกวันเลยนะ หนูไม่มี <laughs> เสื้อเด็ก หนูไม่มีจริงๆ ถ้าหนูมีหนูเอามาขายแล้วไม่มีนะคะ เสื้อเด็ก ไม่มีเลย ไม่มีเลยจ้า หนูไม่มีของนะเสื้อเด็กนะคะ ใครรอรุ่นนี้จัดเลยนะคะลูกค้าถามกันมาพี่สังเกตงานนะสะอาดนะคะรุ่นนี้ คือเคยบางป้ายเคยลองนะคะลูกค้าบางบริษัทเคยลองแล้วโอ้โห น้ำตาร่วงน้ำตาลินเลย นะคะ แต่ตัวนี้สะอาดลูกค้า มาหลายล็อตแล้วขายหลายล็อตแล้วนะคะ เปิดไลฟ์หน่อยไม่ได้เปิดแล้วพี่วิลาวันเบอร์1หนูมา10ลูกตอนนี้เหลือ3ลูกค่ะ หนูยืมลูกค้ารีวิววันนั้นน่ะพี่หน้าเพจอะ ครั้งเดียว นะคะมา10ลูกตอนนี้เหลือ3ลูก ยินชายเบอร์1หนูไม่ได้เปิดรีวิวเองเลยคุณพี่ สั่งได้เลยนะ ใช่ไหม เหลือ3ลูกปะคานำ
สี่ทุ่ม
เมื่อวันนี้ห่อไป2แล้วนะ
ตัวละเหลือสาม
เหลือ3ลูก เหลือ3ลูกค่ะพี่วิลาวัน อาดิดาสนะคะนี่ ถ้างานไหนมาไม่เยอะอ่ะไม่ค่อยได้รีวิวเลยคุณพี่ USA โอ้สีสดผ้าสะอาดผ้าใหม่ อุ้ย ป้ายห้อยลูกค้าดูดิใหม่ไม่ใหม่อ่ะ ไซส์ปกติไหมพี่วิลาวันหนูจะแจ้งเลยนะถ้าพี่จะขายกางเกงยีนผู้ชายนะคะไซส์เนี่ยมันจะเฉลี่ยประมาณ28ขึ้นไปจนถึง30บวก อันนี้เรียกไซส์ปกติไหมหนูไม่รู้เลย <laughs> แต่ผู้ชายส่วนมากอ่ะเขาไม่ค่อยเอวเล็กนะ <laughs> ไม่ค่อยมีนะ24 25เนาะผู้ชายนะเอวไม่ค่อยเล็กกันขนาดนั้นนะพี่นะ ถ้าผู้หญิงอ่ะเล็กอยู่ ถ้าผู้ชายเนาะเฉลี่ย28ขึ้นนะคะนี่แชมเปี้ยน ใช่ไหมหนูพูดถูกไหมผู้ชายอะ เอวประมาณนั้นไหม นั่นแหละเอวประมาณนั้นนะคุณพี่ ของผู้ชายนะ ถ้าเอาเอวเล็กกว่านั้นต้องซื้อของผู้หญิงเลย ยืดแขนยาวซิมบ้าหมดแล้วค่ะยืดแขนยาวตอนนี้เหลือป้ายดอกไม้นะคะ โอ้ยน่ารักอ่ะ ยืดแขนยาวเหลือป้ายดอกไม้นะลูกค้า ใครจะสั่งได้เลยยืดแขนยาว นี่ไนกี้ค่ะตัวนี้มันจะมีแบรนด์ด้วยนะอะไรยกออกเลยพี่วางกล้องไม่สูง รีบอก ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงลูกนี้นะคะยกไปขายได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง เป็นกางเกงขาสั้นผ้านิ่มยืดนะคะใส่สบายสบายใส่อยู่บ้านได้ใส่ออกข้างนอกได้นะคะ ใครรับลูกรีวิวส่งฟรีพิมพ์รับได้เลยใครเอาลูกใหม่ค่าส่งจ่ายเอง งานค่อนข้างสะอาดนะคะรุ่นนี้ผ้าสะอาดนะคะเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อย ต้นทุนถูกนะคะลูกนึงเนี่ยได้เกือบเกือบ300ตัวเลยนะคะ อุ้ย สีสดเลยค่ะลูกค้าดูเลย งานแบบนี้มันมีหลายหลายเกรดนะบางทีแบบเคยได้มามันผ้ามันไม่ค่อยสะอาดนะคะแต่ตัวนี้สะอาดเลยเล่นได้นะคะ ขายง่ายขายได้ตลอดแล้วเป็นสินค้าที่ ค่อนข้างที่จะ หายากนะคะ แล้วมาทีมาเนี่ยรอบนี้ได้มาแค่20กว่าลูกนะคะถ้าหมดแล้วก็ต้องไม่รู้รออีกกี่เดือนนะคะรุ่นนี้ 2-3 เดือนมาทีนะป้ายเนี้ย
2 เดือน3
2-3 เดือนมาทีนะคะ ลูกละ 3,000 ค่ะลูกละ 3,000 แต่งานดีนะงานสะอาดนะคะ โอ้ยน่ารัก ลูกค้ามันได้เกือบเกือบ300ตัวนะคะเฉลี่ยต้นทุนไว้ประมาณตัวละ10 บาท11 บาท12 บาทลูกค้าไม่เกินเนี้ยค่ะต้นทุนน่ะ เอาไปขายตัวเท่าไหร่ก็ได้20 บาทก็ขายได้นะคะถ้าใครแบบไม่อยากได้กำไรเยอะๆอยากขายไวๆ30 บาท20 บาท30 บาทขายได้นะคะรีบอกเนี่ยบางตัวมันเป็นแบรนด์ลูกค้าก็แยกทำราคาต่างหากได้ ดูสีนะคะเนี่ยสังเกตเลย สีสดผ้าสะอาดนะคะ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อย รุ่นนี้อันนี้ไนกี้รีบอกเนี่ย ใครขายงานนี้หรือใครยังไม่เคยขายแล้วอยากลองลูกค้าจัดได้เลย ของเพิ่งลงนะคะ ผ้านิ่มยืดมีทุกไซส์นะคะตั้งแต่ไซส์เล็กจนถึงไซส์ใหญ่เลย มีทั้งชายและหญิงนะคะ คะแบบคะไซส์คะรวมกันเลยชายและหญิงเลย ใส่สบายมากเลยนะพี่ผ้าแบบนี้นะคะแล้วแบบผ้าเขานิ่มจริงๆ ใครรออยู่รีบสั่งได้เลยนะหมดถ้าหมดนะลูกค้ารออีกนานเลย รออีกนานเลยนะคะ สีสดมาก สะอาดเลยลูกค้าเนี่ยให้ดูได้ทุกตัวให้ดูได้ทั้งกระสอบอะค่ะ ถ้างานมันแบบ เลอะเยอะหยิบตัวไหนมาก็เลอะไม่มีใครกล้าให้ดูแบบนี้นะพี่ดูไว้เลยนะคะไม่มีใครกล้าให้ดูได้ทุกตัวแบบนี้นะคะ ต้องแย่งกันค่ะค่อยๆ <laughs> เอาเลยยกออกเลย บางคนเอาไปไลฟ์สดขายนะคะตัวละ39 3ตัว100ลูกค้า3ตัว100 3ตัว100 3ตัว100นะคะแต่ว่าลูกนึง ได้กำไรเยอะอยู่นะเพราะว่าจำนวนตัวน่าจะประมาณ280ถึง300นะคะลูกค้า45กิโล หรือใครลงตลาดเอาไปกองเลยนะคะ ขายได้เรื่อยๆ Reebok เนี่ยมันจะมีแบรนด์กีฬาหลายตัวอยู่นะพวก Reebok Nike Adidas Champion เห็นอยู่นะบางคนก็แยกทำราคาได้นะคะ เนี่ยดูดิผ้าสดสะอาดจริงๆ NYC เนี่ย Nike อีกแล้วค่ะ พี่เมฆใส่กระสอบไปเลย ใส่กระสอบได้เลย เคยถ่ายรูปไปละ อุ๊ยน่ารักจังเลย H&M เนี่ยค่ะบางตัวเป็นแบรนด์บางคนก็สามารถคัดทำราคาได้ต่างหากนะคะ วันนี้อากาศดีเนาะ อุ้ยทอมมี่อีกแล้วเมื่อกี้ก็มีไปอย่างว่าทอมมี่ น่ารักอะทอมมี่ แชมเปี้ยนค่ะเนี่ยมีแบรนด์นะบางคนก็แบบ แบรนด์ขายได้ราคาต่างหากนะคะกำไรเยอะขึ้นนะคะ โอ้ ไปเนี่ยหัวกะโหลก ใครรับรีวิวได้เลยนะได้ทุกตัวนะคะเดี๋ยวจะให้ดูให้ครบเลยแชมเปี้ยนอีกแล้วค่ะ แต่ตัวเนี้ยไม่ว่าจะหัวหรือหางเขาขายได้นะคะขายได้หมด ไม่ใช่งานเน้นหัวผ้าหรอกแต่ว่าบางทีมันมีมานะคะมันก็เป็นกำไรของเราได้อีกเนาะ ของเด็กไม่มีค่ะ เนี่ยมันก็จะออกสไตล์นี้นะลูกค้าเป็นขาสั้นสไตล์นี้นะคะ ใครอยากได้จัดใครที่เคยขายอยู่แล้วนะคะของเพิ่งลงวันนี้นะแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยอยากลองสั่งได้นะคะ แต่ลูกค้าแบบประจำแบบที่สั่งแต่งานเนี้ยเยอะมากนะคะ เอาทอมมี่ก็ได้เลยทอมมี่น่ารักดี เนี่ยวางเลย แบรนด์เอาไว้ อ่ะนี่นะเดี๋ยวให้แคปนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร วางไว้ก่อนอ่ะใครจะรับรุ่นนี้แคปหน้าจอสั่ง inbox ได้เลยนะคะโอ้ ปลิวแคปเลยค่ะขอบคุณค่ะ